สวัสดีครับ เดี๋ยวเราจะมาล้างคอยร้อนของรถยนต์นะฮะตัวนี้เป็นรถยนต์ วีออส ครับก่อนอื่นเราก็ต้องเปิดนี่ก่อนฮะ นี่นะเปิดตัวนี้ก่อนนะครับเปิดออกก่อนนะฮะ โดยการดึง ตัวล็อกออกให้หมดนะครับเปิดออกมาจะล้างและทำความสะอาดคอยร้อนของแอร์รถยนต์ครับแอร์รถยนต์ของ วีออส ตัวนี้นะครับไม่ใช่เสียนะครับ ก็ยังเย็นปกตินะครับเพียงแต่ว่าความสกปรกที่มองดูนะครับ เห็นไหมรังผึ้ง ของแอร์นะครับ มันมีฝุ่นจับมีคราบอะไรต่างๆจะเป็นคราบแมลง หรือคราบอื่นๆฮะจับเต็มไปหมดนะครับ เดี๋ยวเราจะ ทำความสะอาดด้วยน้ำยา ที่มีขายอยู่ทั่วๆไป นะครับซึ่งราคาไม่แพงก่อนอื่นนะฮะเราก็ฉีดทำความสะอาด ด้วยน้ำเปล่าก่อนนี่คือน้ำเปล่านะครับ ผมจะใช้เครื่องตัวนี้ฉีดนะฮะใช้ลมเป่า ไปที่รังผึ้งให้ทั่วเลย คือหมายความว่าฉีดน้ำนะฮะเดี๋ยวเราก็จะลงด้วย น้ำยาเนี่ย นะครับอาจจะกัด เพราะนั้นเราก็ใช้เวลาที่ค่อนข้างน้อยเมื่อมันสะอาดแล้วก็รีบล้างนะฮะประมาณ 2-3 นาทีหรือ 5 นาที นะครับ ตอนนี้เราเอาน้ำมาฉีดก่อนนะ เพื่อให้รังผึ้งแอร์นะครับ หรือคอยร้อนเนี่ยนะครับ เปียกก่อน หลังจากชุ่มด้วยน้ำเรียบร้อยแล้วนะครับเราก็จะ ใช้น้ำยาที่มีขายอยู่ทั่วไป นะครับ มาฉีด ทำความสะอาดหรือราดทำความสะอาดอย่าแต่ว่าน้ำยาเนี่ยเป็นกรดนะครับอย่าให้ ถูกพวกเครื่องไฟฟ้านะฮะสายไฟ หรือปลั๊กต่างๆนะครับหรือแม้กระทั่งเหล็กหรือสี แต่ถ้าถามว่าถูกแล้วทำไงก็ราดด้วยน้ำเยอะๆนะครับ มันก็จะไม่มีปัญหา ตอนนี้ผมก็จะ ใช้วิธีการฉีดน้ำให้ทั่วก่อนนะ ให้เปียก นะครับหลังจากนั้นแล้วเราก็จะใช้น้ำยา นะครับค่อยๆฉีดไปที่ รังผึ้ง ของแอร์นะครับรังผึ้งหรือคอยร้อนด้านนอกนะฮะ ส่วนด้านในผมไม่ล้างนะครับ จะใช้เฉพาะด้านนอกล้างด้านนอก เดี๋ยวผมจะฉีดก่อนนะสักครู่หนึ่งครับครับเราจะใช้น้ำยาตัวนี้นะฮะสีเขียวนะฮะ สีฟ้านะฮะราดลงไปตาม แผงคอยแอร์นะครับ ให้ได้ทั่วนะครับแล้วก็ฉีดเบาๆนะฮะอย่าฉีดแรง เดี๋ยวผมจะต้องถือทั้งสองมือนะครับ ระวังนะฮะน้ำยาตัวนี้เป็นกรดนะครับเพราะนั้นอย่าให้ถูกมือหรือเข้าตา หรือว่าอย่าให้ไปถูกสีนะครับเนี่ยผมถือ กล้องมือหนึ่งนะครับ แล้วก็น้ำยานั้นค่อนข้างที่จะไม่ค่อยปลอดภัย ผมจะวางกล้องไว้ก่อนนะครับเดี๋ยวผมจะ ราดด้วย2มือนะครับค่อยๆฉีดเข้าไป2มือโอเคนะครับเดี๋ยวฉีดเสร็จเราจะมาถ่ายให้ดูอีกครั้งหนึ่ง ครับหลังจากเราฉีด น้ำยาแล้วนะฮะมันจะมีลักษณะอย่างนี้นะ เป็นฟองออกมานะครับแล้วก็ล้างให้สะอาดเลยนะครับ ล้างด้วยน้ำ อันนี้มันออกมาหมดแล้วก็ล้างได้เลยฮะ ทิ้งไว้สัก5นาทีก็พอนะครับอย่าให้เกิน กว่านั้นนะครับ5นาทีก็พอนะครับ เห็นไหมเดี๋ยวเราต้องฉีดน้ำ ก็ค่อยฉีดลงไปนะครับ นี่คือ คอยร้อน ของแอร์รถยนต์นะครับ แต่ปล่อยทิ้งไว้นานไม่ค่อยดีนะเดี๋ยวมันกัด นะครับ <coughs> ครับล้างน้ำเสร็จล้างหลายๆน้ำหน่อยนะครับเห็นไหม มันก็สะอาดขึ้นกว่าเดิมเยอะนะฮะ เห็นไหมครับ ส่องเข้าไป ครับ ฉีดเข้าไปนะถ้าอยากสะอาดเยอะกว่านี้ก็ต้อง2หรือ3ครั้งนะครับ แต่ผม ทำแค่ครั้งเดียวนะครับแค่นี้ก็พอเพียงสำหรับผมแล้วนะครับ โอเคนะครับ ฉีดแห้งทุกส่วนเลยนะครับแล้วก็ลองสตาร์ทเครื่องแล้วก็ เปิดแอร์ดูนะครับ โอเคนะครับถ้าชอบคลิปนี้ก็กดไลค์กดแชร์กดติดตาม ช่อง JJ Free Time ด้วยนะครับ สวัสดีครับ